ผมเคยสงสัยว่าความสุขเราหาได้จากที่ไหน จนวันหนึ่งผมค้นพบว่าจริงๆแล้ว ความสุขมีอยู่ทุกที่ สุขที่ได้เห็นรอยยิ้ม สุขที่ได้สัมผัสกับธรรมชาติ และผมเชื่อเสมอว่าถ้าคนเราอยากประสบความสำเร็จ มีคุณภาพชีวิตที่ดี ต้องลงมือเปลี่ยนแปลง และผมก็ได้ลงมือทำเกษตรปลอดภัยที่ไม่ทำลายธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้เห็นผลิตผลที่อุดมสมบูรณ์ไร้สารพิษ ได้เห็นรอยยิ้มที่หาซื้อไม่ได้ ได้เห็นเกษตรกรไทยทุกคนมีรายได้เพิ่มขึ้น คุณภาพชีวิตที่ดี เพราะความสุขของ Kmarketingworld คือการได้เห็นรอยยิ้มของพี่น้องชาวเกษตรกรไทย เราจึงมุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ปลอดสารพิษ รองรับผลผลิตด้วยเทคโนโลยีเครื่องจักรทางการเกษตรอันทันสมัยจาก Kmarketingworld ช่วยประหยัดเวลา ลดค่าใช้จ่าย คุ้มค่า และไม่ทำลายธรรมชาติ รักโลก รักสิ่งแวดล้อม คือสิ่งที่ Kmarketingworld ตั้งใจมอบกลับคืนสู่ธรรมชาติ เพื่อว่าดิน น้ำ อากาศบริสุทธิ์ที่อยู่รอบตัว จะเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างความสุข ผมภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยรักษาธรรมชาติให้คงอยู่แบบนี้ตลอดไป เชื่อว่าธรรมชาติสีเขียว ปลอดมลพิษ คือสิ่งที่ทุกคนต้องการ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำเกษตรปลอดภัย เพื่อความสุขและรอยยิ้มที่ไม่ใช่แค่เรา แต่เพื่อเราทุกคน